สวัสดีครับชาวไทย เอาไปเลยนะครับเอาให้เต็มที่ ไอ้เมื่อเช้านี่ผมเนี่ยหาอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลยนะครับสมาร์ทโฟนของผมเนี่ย เอาไปเลยตัดไปเลยครับชาวไทย จะได้รู้เลยว่าไอ้สมาร์ทโฟนนี่มันใช้จากไอ้อินเทอร์เน็ตของไทยผมจะได้เลิกใช้เลยครับผมจะได้เลิกใช้เลยทันทีเลยครับ เพราะว่า ทุกอย่างเป็นของไทยอ่ะ ชาวกัมพูชาเขาจะไม่ใช้แล้วครับทุกอย่างเป็นของไทยคือเขาประกาศมาแล้วของใช้อินเทอร์เน็ตใส่อินเทอร์เน็ต แล้วก็หนังไทยเขาจะไม่ดูเลย แล้วก็ไอ้ปั๊มน้ำมันปตทที่อยู่กัมพูชาเนี่ยผมก็ไม่ ผมก็ไปไม่ไปใช้บริการแล้วครับเอาให้เต็มที่นะครับไฟเนี่ยตัดไปเลยกัมพูชาเขาก็เขาก็มีใช้อยู่แล้วตัดไปเลยนะครับ ไหนผมผมลองดูดิว่ามันมีไฟหรือเปล่าวะไอ้ไอ้นี่มันมันไฟของใครวะไหนดูดิ โอ้โหยังมีไฟใช้อยู่นี่ว่า หรือว่าชาวไทยยังไม่ได้ตัดนะ ตัดไปเลยนะ ถ้าเก่งมาก็ตัดไปเลยเอาให้เต็มทีเลยนะชาวไทยนะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาให้เต็มที่ชาวไทยเนาะ โอเคแค่นี้แหละ ผมชอบ